มาพี่น้องมื้อนี้มากินเนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อ เสืองามๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิก้อยเสือเด้อพี่น้องมื้อนี้ก้อยเสือสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง ก้อยเนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่พี่น้อง ก้อยเนื้อเสือ รอเดือดคือเก่าแล้วครับ ก้อยเสือเด้อพี่น้องเด้อมาบัดนี้โอ้เสืองามงามพี่น้องนี่ดูนี่ นี่น่ากินมากเลยผมชอบครับผมมักกินก้อยเนื้อเสือเด้อพี่น้อง ผมว่ามันมันล่ะกับมันกัดเสียบดีเอามาพี่น้องมาปาดก่อน หั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หั่นอยู่ในเห็นเห็ดหนดอยู่ในเฮียนนี่แหละครับเห็ดอยู่ในเฮียนเลยเด้อพี่น้อง ผมมักเนื้อเสือตัวครับ จักเป็นหยัง เหนียวอยู่ก็จริงแต่ว่าผมแห่งมักหัวมันหยาบเด้อพี่น้องเด้อหัวมันเหนียวแต่ว่าก็มักกินเนื้อเสือซอย จุนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่จุดอกครับสิก้อย บ่ได้กินหนดแล้วก้อยเสือ มาพี่น้องเบิ่งปาดนี้ขั้นตอนการเฮ็ดต่อไปหั่นก่อนขออนุญาตหั่นก่อนพี่น้อง ก้อยเสือแซ่บๆ แซ่เลือด แซ่เลือดไปก่อน ภาษาไทยลาวกับมามาเลือดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เนื้อเสือ ล้วนๆเดี๋ยวจะปรุงครับปรุงเครื่องเฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดผมบ่าวแดกเฮ็ดบ่หน่อยเด้อที่น้ำแดกเฮ็ดหลายๆเลยล่ะครับเฮ็ดเพื่อกิน เพื่อเทเดียวเลยครับเพื่อกินแรงเนาะ มาบัดนี้ปรุงเครื่องบาดนี้ ปรุงเครื่องพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่ปรุงแล้วก็ลืมพี่น้องลืมอัดวิดีโอครับนึกว่ามันเจ้าของอัดไว้เรียบร้อยอ๋อบ่เป็นหยังใส่พริกใส่เกลือใส่ปลาแดกคือเก่านั่นแหละครับ ลืมลืมลืมพี่น้อง ลืมรู้ว่าเจ้าของอัดวิดีโอไว้บ่แม่นบ่ได้แท้เอ้า ถ่ายให้เบิ่งสัก ไอ้การใส่เครื่องปรุงพริกหอมกับขวดนี่แหละพี่น้องนี่แหละครับ สูตรบ่าวแดกก็ใส่คือเก่าน่ะ ใส่ ดี ดีเลยพี่น้องเด้อดี ดีที่พวกบีนะผมใส่ ใส่ขวดนี่ไว้ ผสมกับน้ำปลานะครับ โอ้ ผักคือบ่ค่อยหลายเนาะผักเนาะพี่น้องเนาะ เอาซี่มือน่ะบัดนี้ผ่านบ่ก็บ่ผ่าน ก้อย ก้อยเสือพี่น้องเอ้ยเอาซี่ก่อนพี่น้องเด้อ อื้อหือ ไปพี่น้องไปกินเลย ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนล่ะสุแก่สุมุมสุหม่องสุบอลเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ แฟนเพจ Facebook ก็มีคือเก่าล่ะครับบ่าวแดกพากินพาเที่ยวพากินนี่แหละพี่น้อง พาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ มื้อนี้เมนูเก่าเมนูเดิมเมนูบักขาประจำบ่าวแดก ก้อยเด้อครับเด้อมื้อนี้ก้อยงัวเมื่อวานเป็นเมื่อวานเป็นก้อยหมูนะครับอันนี้เป็นก้อยงัว ก้อยเนื้อเสือติดมันครับพี่น้องบ่าวแดกมากมักมากจนจะสิวางได้พี่น้องโอ้ยหันปลาเมียได้ก็สิปลามันเมียบ่ได้พี่น้องเด้ออ่ะบ่ปั่นน่ะซะละ มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันกับบรรยากาศอยู่ในเฮียนนะครับเด้อ ฝนตก ฝนก็ตกอีกไปไทยบ่ได้กินอยู่ในเฮียนนี่ซองนี่แหละครับของแซ่บกินอยู่ไสก็แซ่บเบิดเนาะพี่น้องเนาะมา เอ้าลืมก่อนอื่นก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำยาล้างมาเทียบจักหน่อย มันจังสิบ่คาวเนาะพี่น้องเนาะเอามา ขอเติมน้ำยานะครับเด้ออนุญาตขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันจังเข้ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่หลายดอกครับเพราะเป็นกระใส อืม มาพี่น้องมาบัดนี้ โอ้เฮ็ดปานหนังฝรั่งเขาจังซี่แหละพี่น้องก็หมุนตะลงตะลงตะลงแล้วก็ เอ้ย คือเก่าพี่น้อง สารคาม น้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บท้องพี่น้องมาบาดนี้ ได้การโอ้คักคัก พาใส่ลงไปวาบเลยพี่น้องเด้อของเขาดีอีหลี ปัญหามื้อนี้ครับ ข้าวเบาแดก เบิดพี่น้องแต่ว่าก็พอดีกินอยู่ดอกคิดว่าพอเดียว มาพี่น้องมา กินน้อยๆเน้นอันนี้พี่น้องผู้ใดก็ว่าจะกินบ่เบิดจักเที่ย มาพี่น้องโอ้โอ้ กล้องน้อยขาแม่ด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาโอ้ยลืมมื้อใดก็ลืมบอกผักเนาะ บักแตงบักอ่าบักทั่วบักเขือ หมาก ถั่วพูบ่พี่น้อง มามาพี่น้องเนาะบักม่วงเหี่ยวหน่วยเดียวพี่น้องเหลือเหลือหน่วยนึง มาพี่น้องมา กินเนื้อเสือติดมันเฮา หูอยู่ว่ามันหยาบก็มักกิน อืม อืม บ่มีแต่กระเทียมพี่น้อง อืม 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 อืมอืม เดี๋ยวหาสอนพี่น้อง เชียงเจ้าของ เนื้อติดมันนี่พี่น้องได้บ่าวแดกมักเนื้อติดมันพี่น้องเอ้ย อืมจังซี่ อืม ไปหาหมักดินใหม่ก็บ่มีพี่น้องอยากกินอยู่ได้หมักดินใหม่พวกมักกินเลย แต่ว่าบ่มีพี่น้อง อืม ปักกันเลย อืม มาพี่หนึ่งหอมพี่น้อง พี่เยอะ หอมเบ้าแดงมักแบบพี่เนี่ยมันหอมดี ถึงกับหลักกับก้อยแซ่บ ใส่แกงมาใหม่พี่น้องก็บอกพี่เนี่ยนี่หอมดีผมมัก ขอเบิดพี่น้อง แต่ว่าเบ้าแดงอยู่ว่าคิดว่าพอกินอยู่ดอกพี่น้อง เนื้อที่มันแม่จะมันแสบกันเลยก่อยพี่น้อง เนื้อมันก่อยมันจะแสบตัวพี่น้องผมมัก ของแซ่บมันอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บมันอยู่กับผู้กับผู้มัก <coughs> คันผู้ใดบ่กินดิบกินได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ขอโทษขออภัยเพิ่น ของแซ่บมันอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะฝากช่องเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่น้องลืมช่องบ่าวแดก คันมัก คลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้บ่าวแดกนำเด้อเพิ่นเด้อ กดไลค์กดแชร์ไปไกลๆครับแชร์ไปฮอดต่างประเทศนอกประเทศในประเทศปากันไปเนาะพี่น้องเนาะ กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนี่ยแหละพี่น้องเด้อมาต่อกันต่อเฮา ลุย นำเข้าไป โอ้โห เนื้อเสือล้วนๆพี่น้อง เพิ่นว่าบ่าวแดกกินบ่เบิดจักเทื่อก็แม่นความเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกก็ลืมคิดออกว่าเฮ็ดหลายๆก็ตักออกมาหน่อยๆนะพี่น้องเนาะแต่ก็มันจังกินเบิดลืม แต่ว่า บ่าวแดกบ่แม่นคนจังซั่นครับเป็นคนที่จริงใจเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดมาโลดบ่เบิดก็แล้วแต่ว่ากันไป คันตักออกมาไว้แล้วเฮ็ดน้อยๆมันมันมันคือเฮ็ดน้อยแท้เฮ็ดกินน้อยแท้บัดว่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินจังว่าอิ่ม สไตล์บ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ สไตล์บ่าวแดกมันเป็นซั่นตั่วนิสัยเพิ่น มะเขือพยาบาลแซ่บๆพี่น้องเด้อ อันเบิ่งก็บอกแน่เด้อว่าแซ่บเด้อพยาบาลเด้อเพิ่นให้มาขึ้นก่อนครับ อืม ข้าว พอดี ฝนกระตกว่าจำแจะจำแจะนี่พี่น้อง ตกบ่เป็นตอนเป็นเนื้อเป็นไข่พี่น้องเลยตกบ่จำแจะนี่ บ่มีน้ำขังเข่าล่ะพี่น้อง หลาย คันบ่เบิดมันบ่ยากเด้พี่น้องเด้อบอกเลยมันบ่ยากสำหรับบ่าวแดก หมู่บ่าวแดกหลาย ยามมื้อแลงก็ จัดเต็มคือเก่าล่ะครับพี่น้องเด้อ ปาร์ตี้ เบิด คือเก่า อืม มีแต่ว่าหน่อยๆของ บ่เบิดดอก ไปกินนี่แหละครับ กินจุแล้วเดี๋ยวกินเด่นเด่นแล้ว อืม ผล บักเกลือพยาบาลหมูซีก็แซ่บเลยพี่น้อง อืม เสือล้วนๆพี่น้อง อืม ป้องขาน้อยผ่าแม่พี่น้องเมื่อเบิด อิ่ม จุกไว้ อย่ากินเบิดกินนั่นครับกินเลี้ยวไปเนี่ย เข่า กินเบิดหลายมันมันกินกินคักโพดพี่น้อง ให้เลี้ยวไปเนี่ยทิพเขาไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้ว่า ให้กินข้าวก็อย่าให้กินเบิดให้เลี้ยวไปอย่าค้ำสองค้ำพี่น้อง มันเป็นเคล็ดลับของผู้เฒ่า หาแขกไปไทมาพอได้ว่ามีข้าวมีน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นสอนว่า ถ้าเกินบ่เป็นหยังก็บ่รู้นำเพิ่นเด้อคือพี่น้องเด้อ บอกให้ฟังซื่อ อืม อืม อ้อดูหน่วย มะเขือเพื่อนบ้านนะ อืม มาก่อนเนาะเราเห็นแบบพริกมากเพื่อนบ้านเผ็ด บอกเพิ่นนะเผ็ดอีหลี แล้วว่าไปกินกับก้อยได้อบ่ซั่นเราเอามาให้มา บักพริกห้าก้อน พริกเพื่อนบ้านไหมเผ็ดอีหลีพี่น้อง อืม แต่จังสอนจังมือเลยพี่น้องเด้อ สุด อืม สุด ยังก็ยังบ่ายดอกพี่น้องเด้อ บอกเลยบ่าวแดกกิน บ่เบิดจักเที่ยแต่ว่าก็ยังบ่หลาย บอกเลยบ่าวแดกกินบ่เบิดจักเที่ยดอกแต่ว่ายังบ่หลาย ยังพอได้กินฮอดนี่นะพี่น้องนะเขาเอิ้นภาษานั่นก็ เหลือไว้ มันหาแขกประจำมาพอได้กินได้อยากบ่ได้เป็นเงี้ยงกินได้พี่น้องเด้อ หาเพิ่นหลงทางมาพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องแล้วว่ามีก้อยเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ครับสุดท้ายพี่น้อง แซ่บดี ขมอำลำพี่น้องอ้าวพอ <coughs> สุดยอด ก้อยมันนี่สุดยอดอีพี่น้องบรรยากาศจะว่ามันแห่ง มืดๆจังหน่อยได้พี่น้องเด้อ ฝนมันตก เอา พอนะพี่น้องเนาะ น่ะฝ่าแม่อืมอย่าเพิ่งห้องอย่าเพิ่งห้องบอกก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ฮักกันเพียงคือเก่าล่ะครับฮักกันโดนๆเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีซุมื้อมีซุมื้อมีแต่แนวแซ่บๆเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ